อุ้ยลุงบ่าวบอกตัวใหญ่อีกนะ ไหนลุง อุ้ยตัวใหญ่เบิ่มจ้ะทุกคน อุ้ยอุ้ยของลุงบ่าวสุดยอด ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะวันนี้ลุงบ่าวสาวปูพาทุกคนมาลงทะเลมาลากหอยแครงกันนะคะทุกคน ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะนู่นไกลๆนู่นมีคนลากอยู่นะคะนู่นแต่ว่าลุงบ่าวได้แล้วหนึ่งหนึ่งตัว หอยแครงตัวเล็กจ้ะ นี่ได้มาแล้วหนึ่งตัวนะคะ ลุงบ่าวบอกเจอตัวใหญ่นะคะทุกคน ว้าว หอยแครงมันหรือว่าหอยแครงจักรพรรดินะนี่ ลุงบ่าวเจอแล้วจ้าตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่หนึ่งตัวลุงบ่าวได้สองตัวสาวปูยังไม่ได้นะ นี่จ้า ลุงบ่าวบอกว่าเจออีกแล้วนะคะทุกคน ไปดูไปดู ใช่ไหมลุงอุ้ยลุงบ่าวบอกว่าตัวใหญ่อีกแล้วนะ ใช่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 จ้า
เดี๋ยวเราดื่มนะ
อุ้ยวางถังก่อนนะ ตัวใหญ่เท่าเดิมอีกนะลุงบ่าวบอก อ่ะใช่ไหมลุง นี่ โอ้ยสาวปูยังไม่ได้วันนี้ลุงบ่าวหมานมาก โอ้ยใหญ่เบ้อเริ่ม นี่ตัวดำปิดปีเลยจ้า นี่จ้าลุงบ่าวลากได้หอยแครงลิง ตัวใหญ่เอาไปนะคะ สาวปูก็โดนแก๊กใหญ่ๆ อุ้ยนี่จ้า ได้แล้วของสาวปูตัวแรก <laughs> ตัวเล็กกว่าลุงบ่าวนะ แต่ก็ใหญ่อยู่จ้า นี่ อุ้ยลุงบ่าวเจอหอยแครงอีกจ้ะทุกคน ใช่ไหมอุ้ยของสาวปูก็เสียงดังแก๊กๆอุ้ยลุงบ่าวบอกตัวใหญ่อีกนะ ไหนลุง อุ้ยตัวใหญ่เริ่มจ้ะทุกคน อุ้ยอุ้ยของลุงบ่าวสุดยอด เดี๋ยวล้างน้ำก่อนนะ นี่จ้า ลุงบ่าวเจออีกแล้วจ้า อุ้ยเจอแต่ลุงบ่าวลุงบ่าวได้หลายตัวแล้วสาวปูได้ตัวเดียวเอง นี่ ขนาดเท่าๆกันนะลุงบ่าวบอกเดี๋ยวไปล้างก่อน ไปล้างก่อนจ้า นี่นะตัวใหญ่เบิ่ม ตอนนี้ใกล้มืดแล้วนะคะทุกคน ลุงบ่าวล้างหอยก่อนนะคะเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ นี่หอยแครงเยอะแยะ หกโมงเย็นแล้วนะคะทุกคนมาน้ำขึ้นแล้วนะคะ เราเอาแค่พอกินนะเราไม่ลงไปหาที่ลึกๆเพราะว่าโคลนมันลึกเกินเดินไม่ไหวนะเราหาแต่ที่ตื้นๆนี่ได้พอกินขอดูหน่อยลุง นี่จ้ะทุกคน หอยแครงหอยอูน้ำหอยแครงลิง มีทุกหอย นี่ คลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไปจ้ะ